ไบโพล่าขั้ว mania คึกคักนั่นก็คือว่า มีอารมณ์ ตื่นเต้นครื้นเครงนะครับ บางทีขับรถไปถนนหนึ่งโอ้โหมีต้นไม้สีเหลืองบอกโอ้โหผู้ดูแลดูสิเนี่ยเขาปลูกดอกไม้สีเหลืองตลอดทั้งถนนเลยนะไว้คอยต้อนรับเราสวยงามตื่นเต้นมากเลย นะครับซึ่ง จะสังเกตได้อย่างไรครับว่ามันเป็นอาการของโรคแล้วก็คือ นิสัยโดยปกติเราเวลาที่เราใช้ชีวิตตามปกตินั้นเราไม่ได้มีอารมณ์คึกคักครื้นเครงหรือตื่นเต้นมากมายและต่อเนื่องกันขนาดนี้นะครับอีกข้อหนึ่งก็คือหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายมากครับบางทีขัดเคืองนิดนึงเนี่ยเขามา ขับรถปาดหน้าเนี่ยแทนที่ จะชะลอหรือบีบแตรเตือนเขานิดนึงผมไม่เท่านั้นสิครับ นะก่อนออกจากบ้านนี่เตรียมเมตตามาเป็นเข่งเลยบอกว่าใครมาปาดหน้าอย่าไปเอาเรื่องเขาแต่พอเกิดเหตุถูก รถปาดหน้าจริงโอ้ขับตามไล่บี้เขาบีบแตรเขายาวไปเลย 10-15